อ่า
ก้อย
รีวิวครับรีวิวก้อย
อ่อน
รีวิวรีวิว
ก้อย
ก้อย
ต้มบ่
อันนี้ประมาณแปดสิบบาท
ก้อย ก้อยสองถุง
อืม
สิได้รายเงินผูกแขนถึงเนาะ
อืมเออเอา
เออ
เห็นบ่
วันนั้นกินแซ่บเราก็ผูกหลาย
อันนี้ตำบัก
เออ
แนวกินบ่แซ่บ
หุ่ง
ตำบักหุ่ง
ก็ผูกน้อย
อันนี้ผัก
เออ
อันนี้ก็
อิหยังนั่น
ป่นปลาทูโอ้บ่แม่น
โอ้ย
อิหยัง
ลาบลาบสุก
อืม
ลาบสุกอ้าว
อันนี้
ต้ม
มันสิตกมันสิบ่ตกบ่มื้อนี้
ต้มต้ม
ต้มต้มต้ม
ต้ม
เออ มีไก่อยู่ถุงหนึ่งอะ
ต้มต้ม อันนี้
ยำ
ผัดญี่ปุ่น โอ้ยำญี่ปุ่น
ยำมาม่า
มาม่า
ยำมาม่า
เออ
อันนี้ก็ทอดเนื้อ
เออถอดเนื้อ เออ คืออยู่ถอดเนื้อ เออไปแต่ผูกหลายอยู่แขนน่ะ
ทอดเนื้อหรือทอดลูกชิ้นหรือสอดเฟรนช์ฟรายปะ
ทอดเนื้อทอดหมู โอ้ทอดหนังไก่
ทอดกากไก่ รีบมา
เป็นไหนหลวงพ่อได้นี่กินก่อนหมูนี่
เบิ่งแต่สีเสื้อก็พอ
มันคือสีเสือเลย
ว่ามีเสียไทยเลย
บวชไม่พร้อม
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวรักดั้มซิ่งนะคะ
สีสมเนาะ
สวัสดี FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับเพื่อนสาวนะคะ ได้ออกรถใหม่นะคะ
ขายดีเลยได้ปะเนี่ยเอาอีดีคันสิขายอีหลีขายดี
Yaris All New ตัวเดียวกันกับของอันซาลอนี่แหละ ของเขาเป็นสีขาวเนาะ อือหือ งามคัก โป๊ะแป้งไหม เปื้อนเบิดเนาะข้างในเนาะ น้ำมันต์ไหลคัก โอ้ อันนี้รถเสียตะสงสัยไปย่นช่วงมาแล้วล่ะตัวนี้ อ๋อ เขาตัดออกนิดนึง แล้วก็คัดพ่นสี ใส่เหล็ก ซับนะคะ ใส่แผ่นซับแล้วเร็วแท้ก็หลายมื้อนะสามสองสามมื้อสี่มื้อได้เอ่อแสดงความดีใจกับสาวกิ๊ฟด้วยนะคะ วันนี้ได้ออกรถคันใหม่นะคะยาริสอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะมื้อนี้ <laughs> ทีมงานเราเอาใหญ่ไปแม่มานั่งหยังอยู่นี่
ยังไม่มีหมองนั่ง
ยืนเอา
ใส่ผู้ใหญ่บ้านเด้อเก้าอี้แน่นอนวะสุดยอดเลย
อืม
ผู้ใดนั่งข้างในวะ
ตีนไหมคะ
หึผู้ใดนั่งอยู่ข้างในวะ
เอ๊ะ
เก้อเก้อเก้อผู้ใดนั่งอยู่ข้างในวะ
คนไหน
ข้างเจจ้าไหม
หมูเขา
หมู่ไผ
หมูเจกิบ
บ่
เออก็ยัง
บ่เฮาบ่รู้จักเราก็เลยถามซื่อ
นี่น้องเขานี่แหละบ้านนี้
อืม
ผู้สาวน่ะร้านค้ากลับไปแล้วเห็นกลับไป
อืม
สาวไหน
นั่น
ร้านค้างามๆอะนะ
บ่งามละเห็นอยู่
ห่วยอย่าว่าดิ
เอาเอาผ้ามาปูแหม
ผู้เบาก็ติดเต็มเลยนั่นผู้เบา
อืม
ผู้บ่าวทางใด
ไม่เอาหลาย
ไอ้ผู้เบาหกล้อน่ะผู้เบา
ผู้เบารถ
อืม
รถนี่แหละ
ร้านค้าหม้องโคกอะ
อืม
อ๋อแน่นแต่
เท่แล้วเหรอคือประเทศไทย
บ้านนี่เท่ ต้องเบิ่งเลิกกัน
เออมันต้องเทดอกเครื่องใส่
ดาวตกกัน
แล้วแก้ว
อันนั้นกินได้หันนี้
บ่ต้มกะ กัดดากดูดเอาเลย
อืมกับดากอยู่ที่มันเจือ
สงสารคนล้างถ้วยนะ
บ่มีถ้วยเทต้มอีหลีว่ะ
เออ
ก้อยสักถุงอะกินเบิดบ่เอาไปให้หมู่นั่นบ่ถุง
บ่ไว้นี่แหละ
มัน มันแม่นก้อยก้อยเนื้อกับก้อยหมูบ่คือจังเอียงคือคือคนละอันวะ
สงสัย เนื้อกับหมู
นี่น่า
แม่นบ่
ตัวสุกน่าสิเป็นหมูอะ
จะเป็นเนื้อ อันนี้น่าจะเป็นหมู
เอาแก้วนี้เลยบอ
อันนี้หมู
แก้วนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
อันนี้
มีถ้วยบ่เขาถ้วยจักอัน
อันนี้งัว
ตอนสิมานี่ก็ไปงานวันเกิด อั่นหลานสาวกับหลานชายมาผูกแขนมาคนละร้อยละ
อหย่างนี่คุณอหย่างวะ
ลาบ
ลาบอหย่างลาบหมูเหรอ
ลาบงัวมั่งนั่น
ลาบสุกลาบสุกลาบสุก
ลาบสุก
หมู่นั้นให้มันกินมาม่าโอ้ กินขนมเส้นไป
อืม กินตีนกินตีน
อืม
แล้วอืมเราสิสิกินลาบงัวเองให้เขากินอันนั้นไป
อืมอันนั้นอันนั้นลูกค้าเกรด
แล้วเราไปเสียสละให้
ตองอยู่ไหน
อันนั้นลูกค้าเกรดซี
อืมเพราะ
อันนี้เกรดเอนี่เกรดเอ
เกรด A บวกกันบ่ของเรา
อืมเอบวก
A บวกได้คัน ธ.ก.ส. กัน A บวกได้นี่ของเรานี่
สามเอไปเลย เขาลอยติดหนีหมู่นี่
อา
เออ ก็ลอยติดหนีหลาย
คืออันนี้ไก่อันนั้นว่าหันนี้เนื้อเอ้ยว่าหันนี้เนื้อทอดเอาไปผิดอัน อันนี้อย่างวะเนื้อเนื้อ
เฮ้ยบึง
ว่าหันนี้เนื้อทอดอืมอันนี้อย่างวะ
อืมอันนี้คงจะเป็นไก่สินะ โอ้ยไม่ใช่ นักเก็ต
ข้างคุณอ่ะ ได้เนื้อเขาเอาไปผิดขอโทษ
มันแม่นมันคือกันเบิดเนาะ
อืมอืมว่าแม่มันคือการเบิดเขาก็ได้หยิบไป
อืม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 
อืม
ใช่ปะ
ฮอน
จักแม่นบ่แม่นแซ่บบ่ ไก่แม่นบ่
ไก่ไก่
บ่ บ่กิน
นี่น้ำจิ้มมัน
บ่มัก มักหนังไก่
อันนี้เอาลงข้างล่างไหมเฮานี่หมุนตอนมันลง
เก้าอี้เฮาสิหอดบานง่ายบ่
โอมาเถิดนะก็เลยแม่มอง
แม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่คนใหม่ดิ
อืม
คนใด
ครับไม่เห็น
ว่างหั้นนี่นะ
เออเห็นเห็นแล้วเนาะ
ร่างเห็นบ่บัดเห็น
ว่างหั้นนี่นะ
อืม
ก็ร่างคล้ายๆกันกับเลานั่นแหละ กลมๆจักหน่อย ที่มาบอกว่า อั่น กิ๊บแม่กลับบ้านกันเด้อนั่นบ่ อืม
มามา
เอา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 ละเอาเอา
อย่าแกะนะ กับเขาวบ่พอกิน
เสียตะมาบ่นี่ เอ้า ก็ถามซื่อเนาะ แสดงความดีใจ
ไม่ย่างกินอะเกอ
ให้กันและกัน
นี่ลาบห่อมาจากบ้านผม
ไม่ยังพกมาแต่บ้านได้บ่ไม่
เรามาแต่บ้านย้านบ่ได้กิน
โอ้
ยัน
เจ้าภาพอั่นซื้อขนมเส้นว่าซั้น
แม่น
อู๊ย ก็เลยซื้อมากินเองนี่พ่อใหญ่กินนำกันบ่จ้า
เอากินมากินกินป้ากันกิน
เจ้าภาพว่าอั่นมีแต่ขนมเส้นเด้อเพิ่นว่า
เออนี่ลูกไส้ไปอยู่ไส
ฮะ
ลูกไส้ไปอยู่ไส
ไปอยู่ฐานปืนใหญ่อยู่ลพบุรี
ที่ทหารบ่
สวัสดีค่ะ
แม่น
โอ้คือ
สวัสดีค่ะนายค่
ที่ทหารเสย
มานี่หน่อยจะถาม
ะ
กับเอ
แต่ก่อน
หน่อยไป
นนท์เจริญปากันและบ่
ประกาศไปอยู่ที่ไหนตอนนี้
ป้าแล้วมันก็ไปพระ
คนไทยเหรอ
ใช่ บอกพูดดี
ด่างานมัน
อืม
หนูไปอยู่ไหน อยู่ประโคนชัย
โคกกลาง
ไปก็โทรมาหาพออยู่อาทิตย์ละเทีย
ใช่แล้วไปติดทหารดีแล้ว
ได้ไปโรงเรียนบ่
คือว่าดีแล้ว
ไม่ได้ไปค่ะ เป็นครูต้วยแล้ว
วาย
มันไปทหารโทรมาทุกอาทิตย์นั่นแหละ
โรงเรียนกับว่าไป
อืม
เดี๋ยวเดือนหน้าคือสิได้กลับมาบ้านอยู่
การพากันไปเฮ็ด
มาพักผ่อนว่าซั่นเออคือได้กลับมาไว้จักอืมเพราะให้กลับก็กลับกลับมาถือบ่เดี๋ยว
อันนี้ จกเลยเด้อ
มันบ่เคยไปไสมาไสเนาะมันเคย
อืม ไม่ว่าจะอ่านหนังสือออกมันต้องมาถือแม่เฮียนอยู่ของ
อืมเดี๋ยวว่าไปกับหมู่น่ะเออถ้ามันเดี๋ยวพอเอารถไปรับ
เธอเอาอย่าง
เฮากินโซจูมาตัว
มาบ้านหน่อย
เบียร์ก็ได้
มันอ้วน
ยังพอโซ่จูมาจิ
เออ เอามางานน่ะค่อยขวดหนึ่ง กินได้แก้วหนึ่งก็เลยมานี่
มาแก้ได้ยัง
บ่ต้องห่วงหน้าหรอก
น่ากินกับอบตอบตเสียงดังกว่ามึง
อุ้ยหนูเมาหนูเมายาสูบไหม
โอ้ขอโทษหลายๆกันนะครับ
ค่ะ
เอามาแกะ
พิสูจน์หลักฐานก่อน มันหมูคือมันงัว
อันนี้แซ่บมั้ย อันนี้แซ่บส้มมาแกะมา
กินเก้าอี้บ่ว่างบ่
เดี๋ยวให้พ่อไปเอา
อืม
อันนี้ต้มอะไรเหรอ
อันนี้
ต้มกระดูกอ่อนแซ่บปะเธอฮิวต่อยไปทางผีเด้อ
งัว
เฮีย
อันนั้นลูกค้าเกตซี่นั่นได้กินขนมเส้นอันนี้เขาได้กินก้อย
เฮีย ไปนั่งยังอยู่นั่นเมียงอยู่นี่
มี
โอ้ยลูกมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
เออเห็นผู้สาวบ่ได้เนาะ มันยอมมา
พอดีเฮาซื้อหมูวงแรกนี่แล้วเฮาไปก้อยกินอยู่บ้านก็ได้วะ
เมียเธอนั่งอยู่ตรงนี้
ที่บ่ก้อยสู้เฮากิน
เออ เมียเธอนั่งอยู่ตรงนี้
อ่า
เอาไว้ให้เขาเราวันนี้
ขยับมานี่
เป็นเมียนั่งอยู่นี่แหละ
เขาเฮ็ดอย่างกินหนู
อืม
น้ำจิ้ม
หึ
เออเนี่ยเก้าอี้
บ่ต้องมาดอกบ่มีเก้าอี้ดอกน้อง
ดูนะ แกไปเอา
เอาเดี๋ยวเขากลับมาไง
นั่งตักหัวก็ได้
พอพ่อใหญ่ลืม
แกมาแม่
จบไปทั้งหมด
แล้วเก้าอี้ มาไปเอาบ้านแม่ยายสีมา
บอไปอยากอยู่ไก่ผัวแก
เออเดี๋ยวให้หน่อย
เอ้า
มาเอาอีก
ไป
ไปจังไร
นี่ยังวะ
เอาเจ้านั่นละไป
หาเก้าอี้ก็พอก่อน
อืมไม่ไม่ไอ้เจ้าคอย
เอานี่แก้วใครอะ แก้วตะดง
นุ่นบ่ไม่รู้เลย
บ่
แกผู้ใดถือแก้วไปเองเลย
บ่มีเปิดใหม่ๆ
แก้วหนูอยู่ ไม่มีเก้าอี้แล้วอะไม่เป็นไร
ฝากแก้วแดงด้วยนะ
งานไปเอาวันน่ะข้างหน้า
กินแต่กับแกล้มด้วยนะ
รสชาติเดียวกันเลย
อันนี้ไหม
ทำไม
อันโอ้คุณตอน
ตามตำมะ ตามส้ม
เอาขนมจีน ขนมเสร็จยุ่ใส่
ตำส้มอีหลีอยู่ข้างล่างแหมข้าง
ที่น้ำปลานะยังไม่ทันได้กินน้ำปลาอยู่
ขบุญบุญได้ขบุญไปกินพุ่นโอ้ยขลัมอย่ามาใกล้ขบุญ
ข้าง
แก้วแดงแก้วแดง
พวกนั้นลูกค้าเกรดซีอันนี้เกรดเอบวก
พุ่นไปไกล
เอ้ยของข่อยของเขาแน่
นะ
เดี๋ยวพ่อกูไปเอาเก้าอี้ห่อใส่ปะ
อะ เดี๋ยวดิ เมียกันยัดหัวกันขวาง
แล้วเก้าอี้มาเร็วมานั่งพี่ผัวโอ๊ยผัวคุณนะ
ยับมา
ให้ละ
ยับมา
พวกขบุญบุญขเบตเอียง
ขอบคุณบุญ
เขาพูดบุญโมไป
ผุนมาแล้วมาแล้วมาแล้วเก้าอี้มาแล้ว แต่ว่าจักสิได้บ่ได้มาจากคนแหละย่านบ่ได้วะ
ไป
โอ้เมาตัวละ
สิว่าล่ะ ลืม ลืมตัวละ
ลืมกลับไปเดี๋ยวนี้
บ่ลืม
เอาแก้วมาให้น้ำเจ๊จ๋าแก้วสีน้ำเงินไหม
อร่อยมากเลย
ใช่แล้ว
บ่ลืมหรอก
อีหยังอร่อย
นักเก็ต
ลอง ขอบคุณค่ะโอ้โหหายแม่
เขาเปิดแดดเดียวไปทางหุ่นนะคะบ่หูว่ามันคิดว่ามันคือการเบิด
เอียง
ผู้ใดพาเรียนรู้สึกว่าไป
พอเด็กเก้าอี้มากกี่จม
ฮะ
ผู้ใดพาเรียน
เด้อ
ว่า
เดี๋ยวซิมยังแซ่บบ่ ว่าได้มาบ่เอา
เอาหาบาทเอาบาทหนึ่ง
จิ้มยังตำบักหุ่งบอก
เอาได้มาบ่เอา
ลืม
บ่ลืม
แต่บอ มันสมซื่อๆไม่ได้
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
ตัว
บ่ได้
กลับไปดูนี่เนาะ
ผู้สาดนั่งข้างล่างก็ได้
เออ มีเก้าอี้น้อยไหมทั้งนั้นอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
เก้าอี้มาน้อยอะ